ส่วนสถานการณ์ไฟป่าเขาเสียดอ้าดงพญาเย็นที่จังหวัดนครราชสีมายังคงรุนแรงแล้วก็ขยายวงกว้างมากขึ้นนะคะวันนี้มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่แล้วก็ส่งเฮลิคอปเตอร์บรรทุกน้ำเข้าไปดับไฟตั้งเป้าจะดับไฟให้ได้ภายใน 1-2 วันนี้ค่ะ โดยสถานการณ์ไฟป่าเขาใหญ่ในพื้นที่ตำบลดงพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะเข้าสู่วันที่ 8 แล้วค่ะซึ่งตอนนี้ยังควบคุมไม่ได้เพราะว่าเป็นพื้นที่ลาดชันแล้วก็มีอุปสรรคจากลมแรงทำให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อุทยานและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ต้องเดินเท้าขึ้นไปบนเขาเป็นไปด้วยความยากลำบากและเสี่ยงอันตรายวันนี้จึงมีการใช้เฮลิคอปเตอร์บรรทุกน้ำเที่ยวละ 1,000 ลิตรขึ้นไปดับไฟป่าด้วยนะคะโดยไฟลุกลามในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาเสียดอ้าป่าเขานกยูงและป่าเขาอ่างหินรวมความเสียหายกว่า 1,000 ไร่ขณะที่ชาวเน็ตก็มีการติด #save เขาใหญ่ส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือ ในการที่จะควบคุมสถานการณ์ไฟป่าอย่างเร่งด่วนเพราะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตสัตว์ป่าส่วนภาพของการปะทุของเปลวเพลิงจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนในช่วงเวลากลางคืนซึ่งตอนนี้มีอยู่ 2 จุดที่ยังคงน่าเป็นห่วงค่ะก็คือที่บริเวณหมู่ 3 บ้านหนองยางและหมู่ที่ 9 บ้านโศกลึกเนื่องจากจุดที่เกิดไฟป่าเป็นบริเวณยอดเขาแล้วก็หน้าผาสูงชันเจ้าหน้าที่ขึ้นไปดับไฟและทำแนวกันไฟไม่ได้อีกทั้งวันนี้ลมก็แรงด้วยทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วส่วนทางด้านของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ย้ำนะคะว่าไฟป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาเสียดอ้าอยู่ห่างจากเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ประมาณ 10 กิโลเมตรมีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆเช่นชุดเหยี่ยวไฟชุดเสือไฟเข้าพื้นที่ดับไฟและพยายามทำแนวป้องกันปัญหาของการเกิดไฟป่าเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่ขึ้นไปดับไฟป่าพบปลอกกระสุนขนาด.22 สภาพใหม่หลายปลอกอาจจะเกิดจากนักล่าสัตว์ป่าที่ขึ้นไปยิงสัตว์ป่าแล้วก็มีการจุดไฟเพื่อที่จะไล่สัตว์ป่าด้วยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ